ดูนี่ผมเจออะไร
ฮะ
อ๋อเครื่องเพชรของฉัน
ไม่จริงอะ หนูไม่ได้ทำนะ
นี่อีกเส้นหนึ่ง
ไม่มีทางอะ
อีกเส้น
เราไม่ได้ขโมยอะไรเลยนะ
อย่าโกหกมันไม่งามจับพวกเธอไว้
ครูใหญ่พรีเวทคะหนูสัญญาได้
มีพยานหลักฐานพร้อมเกรงว่าฉันไม่มีทางเลือกบล็อก พาพวกเธอไปห้องขัง
ไม่
เรายังสอบสวนไม่ได้จนกว่าจะเสร็จพิธีวันพรุ่งนี้พวกเธอจะถูกกักตัวจนถึงเวลานั้น
ฮะกักตัวเหรอ แปลว่าขังเรา ระหว่างการสวมมงกุฎเหรอ
เกรงว่าเช่นนั้น เว้นแต่จะมีเหตุผลอื่นอธิบายเรื่องนี้ น่าผิดหวังมากจริงๆเลยนะ
นั่นสิ บร็อก
ไอล่า แฮดลี่ ฉันขอโทษจริงๆ คราวนี้พวกเธอจะไม่ได้เป็นเจ้าหญิงแล้ว
ไม่ต้องหรอก
ใครอยากได้มงกุฎกันเล่า มันมีแต่ทำให้ปวดหัว
แถมใส่ส้นสูงเตะบอลมันก็ลำบากด้วย
บล็อก หยุด ฉันมีวิธีอื่นจัดการกับนักโทษของฉัน ปล่อยให้เป็นหน้าที่ฉันเถอะนะ
แต่คำสั่ง
ฉันจะเป็นคนออกคำสั่งในอีกไม่กี่ชั่วโมง กุญแจล่ะ
อยู่นี่แล้วครับ
ขอบใจไปได้แล้ว
ท่านนี่เป็นวิธีตอกย้ำของเธอไม่จำเป็นหรอกเธอชนะแล้ว
ใช่เราเข้าใจแล้ว
อะไรเหรอ
ฉันควรจะหลับแล้วแท้ๆบอกทีนะ เธอคือองค์หญิงโซเฟียจริงเหรอ
ฉันก็ไม่แน่ใจ แต่คิดว่าใช่นะ
ฉันก็คิดอย่างนั้น นี่เป็นแผนที่ห้องใต้ดินของวัง มีของของเธออยู่ในห้องนิรภัย
มงกุฎวิเศษของกาเดเนียเหรอ
เธอต้องไปเอามา และให้ทุกคนรู้ความจริงก่อนถึงพิธีเพราะฉันสวมมงกุฎมันจะสายเกิน กาเดเนียจะเป็นของฉัน
ไม่ต้องการแบบนั้นเหรอ
ฉันต้องการความถูกต้อง ฉันต้องกลับแล้วล่ะ เดี๋ยวแม่จะตามหาฉัน
ขอบใจ
ฉันจะเปิดหน้าต่างชั้น3ทิ้งไว้ให้เธอ โชคดีนะ